แต่ซื้อเสมอกันเลยลูก
ครับ
นี่เนาะ หลวงพ่อสมหวังนะงวดนี้มาให้ ญาติโยมอีก อยากให้ญาติโยม ไปทำบุญที่วัดกันแล้วนี่ ได้บนเขาไว้เนาะบนหลวงพ่อหลวงพ่ออยากให้ได้อย่างใจสมหวัง ลาววันนี้นะ973 687ล่างให้2 4หางเดียว
ครับ
ล่างนี่จะเล่นหรือไม่เล่นก็แล้วแต่นะ
ครับ
แต่หวยเนี่ยจับสลับให้ดีนะ ซื้อเท่ากันเลย
ครับ
ถ้าซื้อ50ก็50ทั้งคู่นะ3 ตัวเนี่ย
ครับ
ซื้อ20ก็20ทั้งคู่ ให้ซื้อเท่ากัน ให้2หางนี่เนี่ยสลับกันเอาเองนะให้หางเดียวไม่ได้
ครับ
เพราะตอนนี้หวยสัญจรปู่กลัวจะพลาด <coughs> แค่นี้ลูกนะ
ครับ
นี่วันครู พวกนี้วันอังคารใช่ไหม
อังคารครับ
อังคาร วัน
มันก็จะมีจันทร์พุธศุกร์
พุธ วันพุธเนี่ยไปเลี้ยงไอ้บาโบนะ
พุธจะถึงเนี่ย
เพราะหลวงพ่อจะเรียก
ได้ครับได้
เข้าไปในโน้นให้หมดจะให้รวมตัวกัน จะเอาเฉพาะ จะเรียกเข้าวัดตะเคียนบาบูที่ให้แม่นๆบาบูคนนี้เคยมาให้ถูกหลายงวดแล้วใช่ไหม
แต่ต้อง ครับ
สมัยก่อนเนาะ
ครับ
นี่หลวงพ่อจะขอบิณฑบาต
แต่ว่า ต้องหลวงพ่อต้อง บอกผ่านล่างนะ เพราะว่า
มี ถั่
ครับ
วตัดสักแผงหนึ่งถั่วตัด แล้วก็เป็นถั่วลิสง ทำใส่จานให้เขานะ
ครับ
เขาจะได้หัวใหญ่ แต่นี่เขาก็ให้มาถูกเนาะ
ครับ
ไปทำให้เขาซะทำอะไรอะที่ล่างบนเขาไว้ถ้าถูกจะย้อนไปเลี้ยง ไป เลี้ยงตอนไหนก็ได้
เพราะมันเป็นหวยลาวสามัคคีไม่ใช่ลูกสาวที่อยู่นู่นเนี่ย
ใช่หวยอะไรก็ช่างลาวสามัคคีแล้วหวยเพราะเดี๋ยวนี้เขาเล่นกันเยอะมีลาวพัฒนาก็ลาวสามัคคีที่เล่นกันหนักเนาะ
ถูก ครับ
ตอนเนี้ยอ้าว แค่นี้เนาะรู้เนาะ
ครับ
ญาติโยมที่มาถวายอาหารหวานข้าวก็ หลวงปู่หลวงพ่อหลวงพ่อสมหวังหลวงพ่อเปิ่น และปู่นุจรินขอให้ญาติโยมและให้ลูกหลานมีโชคมีลาภ มีบุญบารมีที่มาถวายให้หลวงพ่อเด้อหลวงพ่อขอให้โชคให้ลาภบุญบารมีวันนี้ ซื้อก็ไม่ต้องจำจนมากนะ แต่มั่นใจนะมั่นใจ บอกไม่ได้เนาะซื้อเท่ากันเลย
ครับ
บอกไม่ได้ซื้อเท่ากัน
ครับ
นะ ตัดให้ดีนะ
ครับ ตัดก็ตัด73 97 93
มันก็หลายตัวเนาะ
ก็หลายตัวอยู่ครับ
นี่ก็6 7 7 7 8มันก็จะเยอะลูกเอาตัวละ10 20ก็ได้เนาะ
ครับ
นะ เอาหลวงพ่อรับอาหารหวานข้าวจากลูกแล้วหลวงพ่อก็จะลานะเดี๋ยวฉันอิ่มแล้วแล้วให้โชคให้ลาภ
ครับ
แล้วอย่าลืมคำที่บนหลวงพ่อไว้นะถ้าถูกหวยลาววันนี้ หรือถูก หวยอะไรก็ช่างที่หลวงพ่อให้ กับหวยใหญ่ มีหูหมู3หัวมีผลไม้ถาดใหญ่แล้วก็มีไข่9แผง แล้วก็มีดอกไม้ธูปเทียนไปถวายหลวงพ่อแล้วหลวงพ่อจะให้จากโน่นมาเลยพร้อมกับตะเคียน
ครับ
งวดหน้า งวดนี้ถูกนิดหน่อยอะไรก็ต้องพากันไปนะ
ครับครับ
ต้องไปหาหลวงพ่อ